รีวิว Huawei P50 Pro รุ่นนี้ใช้ Google ได้แล้วแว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 ว
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับผมพี่หลามจิโกไอที
เดี๋ยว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 ให้ยืมเสื้ออย่างเดียวครับคุณเป้
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอ้คุณใส่เสื้อผมนี่คุณองค์ลงเลยครับ
นะครับ ปกติเขาใส่สบงแล้วทรงพลังใช่ไหมแต่ว่าผมใส่เสื้อล้ำหน้าโชว์เจนแรกเนี่ยมันอยากได้ชื่อพี่หลามมาเลยครับผม
ฮะ นี่แล้วอันนี้เจนแรกจริงนะนี่เสื้อตัวแรกที่ทำมาตอนล้ำหน้าโชว์ตอนเป็นรายการทีวีเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่คือเสื้อตัวแรกซึ่งทุกวันนี้แมงสาบแทะจนเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
อืม โอ้โห ไม่น่าล่ะตอนใส่มันรู้สึกว่ามันคันๆที่คอ
น้องเป้เพิ่งมาอยู่ใหม่ยังยังไม่มีเสื้อใส่ให้ยืมเสื้อตัวเก่าไปก่อนนะครับอ่าวันนี้ผมกับเปเป้คนเดิมเพิ่มเติมคือโดนแฮ็กอันนี้คือสมญานามเขา
ครับผม ครับ อ่าเอา เป้เฉยๆก็พอ
เอาแล้ว
<laughs> เป้เองครับผม
เอาเอาเปเป้คนเดิมแล้วกันมาพร้อมกับ Huawei P50Pro
ตัวนี้เลยครับผมโอ้โหสวยงามมาก
โอ้โห นี่ คือจริงๆแล้วต้องพูดว่า Huawei P50Pro เนี่ยเขาเปิดตัวกันในประเทศจีนเนี่ยนะฮะที่เป็น
ๆครับ
global version
ครับพี่
เปิดตัวกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่อนกลางๆค่อนๆลงมา
ตั้งแต่ช่วงกลางๆค่อนๆปลายอ่า
แต่เมืองไทยนี่เพิ่งมาเปิดกันเนี่ยช่วงก่อนปีใหม่นิดเดียวแล้วทาง
ใช่
Huawei ก็ส่งมาให้เราเราเนี่ยไม่เคยรีวิว Huawei มานานละ
อืมเพราะว่าชิปเซ็ตขาดตลาดเขาไม่ได้ส่งให้
เขาไม่ได้จ้าง
เอา เขายังชั่ว
แต่วันนี้เขาส่งเครื่องมาให้เราแล้ว
ครับผม
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาพูดถึงเพราะว่ารุ่นนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นนัยยะสำคัญ
ถูกต้องครับพี่
นะครับก็คือสิ่งแรกที่ผมจะพูดเลยนะ
ครับ
Huawei P50 Pro ตัวนี้ก่อนหน้านี้ทุกคนทราบกันดีทุกคนเนี่ยที่ห่างหายไปจาก Huawei เนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอันดับต้นๆเลยแต่ห่างหายไปเพราะอะไรเพราะเขามีปัญหากับสหรัฐอเมริกาแล้วใช้
อืมครับพี่
Google Service ไม่ได้
ใช่ปัญหาทางการค้าของเขาเนาะ
ใช่นะฮะล่าสุดเนี่ยสหรัฐนี่บีบถึงขนาดที่ว่าห้ามใครไปผลิตชิปเซ็ตแล้วขายให้กับ Huawei บริษัทไหนผลิตต่อให้ไปขายประเทศไหนก็ช่างจะโดนแบนไปด้วยตาม Huawei ไปด้วย
อือหือ
ทำให้ NVIDIA ก็ไม่กล้าขายให้
อ่า
Snapdragon MediaTek Qualcomm อะไรก็ไม่กล้าขายให้
เรียกว่ากีดกันกันสุดฤทธิ์สุดเดช
ใช่แม้กระทั่งตัว
นะครับ
Huawei เองนะครับเคยผลิตชิปเองคีริน
คิรินครับ
แต่คีรินเนี่ยเป็นวิธีการจ้างคนอื่นผลิตจ้างโรงงานผลิต่ก็ไม่มีโรงงานไหนกล้าจะกล้ารับจ้างผลิตนะฮะจะให้ซัมซุงผลิตซัมซุงก็ไม่กล้าผลิต
ใช ใช่เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายก็ว่าได้
T ที เอส เอ็ม ซี ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคีริน เก้าพัน เป็นรุ่นสุดท้ายที่เวอร์ชัน global จะเป็น
เวอร์ชัน global ส่วนใหญ่จะเป็นคิรินเก้าพัน
คีรินแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาโอดอ่อนให้เขาบอกว่าถ้า Huawei ไปซื้อชิปคนอื่นที่ไม่ใช่ ห้าจี เอามาใส่จะขายได้
อื
เออไม่มีปัญหา
ม ไม่มีปัญหา
บริษัทที่ขายชิปให้ก็ไม่มีปัญหาโดนแบนเพราะคิดว่าบีบขนาดนี้
ครับผม
Huawei คงไม่ลงไป สี่จี ชาวบ้านเขาไป ห้าจี หมดแล้ว
ใช่
แต่ที่ไหนได้ Huawei บอก สี่จี ก็เอา
ขอหน่อยเถอะอ่าขอหน่อยเถอะวะ
อ่าเอาสิคนเรา เลือดเข้าตามัน
<laughs> มันต้องฮึดสู้กันหน่อยนะเออ
สุดทางแล้วอยู่อยู่แบบจนตรอกแล้วต้องสู้อ่ะไปบอก
ครับผม
Qualcomm เลย Snapdragon แปดแปด แปดแปด ตัด ห้าจี ทิ้งใส่ สี่จี ก็ไปแทน
ครับผม
ได้เป็นชิปเรือธงมาใส่ใน P50Pro ตัวนี้
สุดยอดนะครับ
ผมนับถือน้ำใจเขาจริงๆนะ ถือว่าสุดยอดสู้ยิบตานะฮะ
สู้ยิบตาถือว่า
ในใจผมนี่แอบเชียร์ Huawei ตลอดเวลานะ
ครับผม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนติดอยู่ก็คือการไม่มี Google Service
ใช่ครับ ให้ว่ากันตรงๆเนี่ย
ครับ
เวลา Huawei ไม่มี Google Mobile Service อะ
ค่ะ
ถามว่ามันพอที่จะอยู่ได้ไหม พอจะใช้ชีวิตได้ไหม
อ่า
คือมันก็พอจะได้ แต่มันก็จะเพิ่มขั้นตอนในชีวิตหลายๆอย่างแล้วมันก็อาจจะไม่ได้สะดวกขนาดนั้น
คือคนทั่วไปเขาก็คิดว่ามันต้องใช้ได้ครบอ่ะ ต่อให้ Huawei ทำแอปแกลเลอรี่ของตัวเองนะครับ
ครับพี่
ทำแบบหาอะไรมาทดแทนมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายการไม่มี Google Service มันก็เป็นอุปสรรคในใจของคนที่จะซื้อมาใช้อยู่ดี
ครับ
แต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาบอกนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะมาบอกว่า P50Pro ตัวนี้ใช้ Google Service ได้แล้ว
ฮันแน
นี่ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ผลงานของ Huawei เองนะครับ มันเป็น solution หนึ่งที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้
มันเป็น solution หนึ่ง ใช่
โดยที่ Huawei ก็ไม่ได้แนะนำแล้ว Huawei ก็ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควรจะมาบอกเราเราไม่ได้บอกคุณนะ
อ่าเราไม่ได้บอกคุณ
ว่ามือถือเราใช้ Google Service ได้แล้ว
ใช่
แต่มันมีวิธีนี้คุณไปลองทำเองดู
ใช่ครับ อยู่ๆมันก็โผล่มาในแอป Gallery
เอ๊ะอย่างนี้
เอ้ย
โจไบเดนเขาจะมาแบนเราไหมเพราะเราเป็นคนเอามาบอก
แต่เราใช้ สี่จี ไงพี่ เราไม่มีปัญหาไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมเราเป็น Snapdragon แปดแปดแปด
ไม่แล้ว
สี่จี
แล้วแล้วเรื่องของเรื่องเราต้องแคร์โจไบเดนไหม
แล้ว เราจะแคร์ทำไม
เราไม่ต้องนี่เราเป็นคนไทย
เราเป็นคนไทยครับผม
Hey Joe I don't care you <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับสาระสำคัญคือเราจะมาแนะนำ P50Pro Series ว่ามีสเปคอะไรบ้าง และแนะนำวิธีการใช้ Google Service บนเครื่องนี้เข้าเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องที่ Huawei P50Pro Series ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ Google Service ได้ทำได้ยังไงครับน้องเป้
ครับผม คืออยู่ๆเนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะฮะขึ้นมาใน
ฮะ
Huawei AppGallery แอปนี้ชื่อว่า GSpace ครับผม
GSpace
GSpace ครับ
โอ้
อ่า
เป็นแอปของ Huawei เองป่ะ
มัน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจมันไม่ได้แบบมีบ่งบอกว่าเอ๊ะ Huawei เป็นคนทำหรือเปล่า Google เป็นคนทำหรือเปล่าเราเราไม่รู้
เท่าที่เราลองหาข้อมูลเนี่ยไม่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 มีความเกี่ยวข้องกับ Huawei
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Huawei ครับ
อ่า
แต่ว่ามันผ่าน Certify ของ Huawei App Gallery มาซะงั้นอ่า
ทำไมแอปตัวนี้
ครับผม
ถึงทำให้ Huawei P50Pro Series ใช้ Google Service ได้เพราะอะไรครับเขาใช้วิธีการอะไร
ถ้าหลักการที่เข้าใจง่ายเลยครับ มันจะเปรียบเสมือน
ครับ
Emulator ที่จำลองสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน
อืม
Huawei ที่ยังใช้ Google Mobile Service ได้อยู่ครับพี่หลาม
อ๋อเป็นรุ่นเก่าๆ
ใช่เป็นรุ่นเก่าๆอย่าง
ที่ยังใช้ได้อยู่
ใช่ครับ อย่างตัวตอนที่ผมล็อกอินเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะแจ้งของผมว่าอ่ะคุณเนี่ยได้ล็อกอินผ่านอ่า
ฮะฮะ
Honor แปด เอ็กซ์
อ๋อ
อ่าคือเป็นตัวที่ยังรองรับ GMS อยู่
คือโดยปกติต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเราไปฝืนหรือหาวิธี ติดตั้ง Google Service เข้าไป
ครับ
ใน Huawei แต่พอเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่ Google
มันจะวิ่งไปที่ Google
แล้ว Google มันก็จะ detect ได้ว่านี่คือ Huawei รุ่นที่เขาห้ามไม่ใช้อยู่
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งคุณก็จะใช้ไม่ได้
ก็จะเด้งออกอยู่ดีนะฮะ
อ่าแต่วิธีการของ GSpace เนี่ยคือเขาจะจำลองตัวเองให้เป็น Huawei รุ่นเก่า รุ่นก่อนหน้านี้ที่ยังมีสิทธิ์ในการใช้ Google Service อยู่
ใช่แล้วก็ไอสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่ายังไงดีมัน random ด้วยพี่คือบาง
เหรอมันไม่ได้เป็นรุ่นใดรุ่นหนึ่ง
ไม่ได้เป็นรุ่นเดียวกันคืออย่างบางคนก็ได้
อ่า
Honor แปด เอ็กซ์ บางคนก็ได้เป็นรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่
ได้ P สามสิบบ้างเอ
อะไรแบบนั้น
อ
ที่มันยังรองรับ Google Mobile Service อยู่นั่นเองครับ
โอ้โหถือว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาด
เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดเนาะ
เออสุดยอดนะฮะพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างของ Google มาหมดเลย
ใช่ครับ
อะไรมั่ง Google Drive
โอ้
Gmail
YouTube ครับ
Play Store ก็มา
Play Store ไม่มาพี่ไม่มาพี่มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแอปใน
<laughs> มาไหมไม่มา
Play Store มาแล้วแต่แต่ว่าถ้าเราจะหาโหลดแอปอะไรอื่นๆใน
อ๋อ
Play Store เนี่ยสามารถทำได้นะ
อ๋อทำได้อีก
ใช่แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนนิดหน่อยแหละ
เรียกว่า service ของ Google มาหมด
<laughs> ใช่ครับ
Google ที่เป็นชุด Office Google Doc Google Sheet Google Slide
Google Doc Google Sheet Google Slide ได้หมดสามารถทำได้
มา Google Map มาแผนที่
Map มาได้ครับ sync ได้ใช้ได้จริง
YouTube มาด้วย
YouTube มาครับเล่นต่อได้ด้วย
โอ้โห
เล่นต่อจากที่ค้างไว้ทำได้ด้วยนะครับปิดแอปไป
รวม รวมไปถึงแอปพลิเคชันที่ที่มันเกี่ยวข้องกับการล็อกอินด้วย Google อย่างเช่นอะไรมั่ง
อย่างเช่นอ่ะอย่างผมเป็นคนเล่นเกมครับผมจะมีเกมเกมหนึ่งที่เชื่อมไว้กับตัว Account Google
ครับ
ก็คือ LOL Wild Rift นะฮะ League of Legends
อ่าครับ
ซึ่งผมก็ลองทำการทดลองแหละโหลดไอตัวเกมนี้มา
อืม
แล้วก็ลองล็อกอินด้วย Google Mobile Service ได้
ได้
ได้ครับผมโหก็มาดิ
เออ เท่ากับว่าจบเลยคือ P ห้าสิบ Pro เครื่องนี้
<laughs> ครับ
ถ้ามี YouTube มี ไลน์ มี Facebook มี Gmail เข้า Google ได้ได้
ใช่ครับพี่
เปิดดูนู่นดูนี่ใช้บริการของ Google ได้จบเลยมันคือ
จบเลยครับ
มันคือมือถือปกติเลย
ถูกต้องครับ
ไม่มีปัญหาใดๆอีกต่อไปโอ้โห GSpace ตัวนี้ตัวเดียวนี่ปลดล็อกทั้งมวลเลย
ปลดล็อกครับผมแต่ว่าไอ้ตัว
นะฮะ
GSpace เนี่ยครับพี่หลามมันก็จะยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ข้อจำกัดที่ว่าก็คือหนึ่งเลยฮะด้วยความที่มันเป็น
ครับ
emulator เป็นการจำลองมือถืออีกเครื่องหนึ่งเนี่ยบนมือถือเราเนี่ยมันก็จะทำให้กินทรัพยากรของเครื่องมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ เหรอมันโหลดหนักกว่าเดิม
มันโหลดหนักกว่าเดิมครับ
แล้วมันมีอาการไหมแบบอืดให้เห็นไหมหรือยังไง
มีอาการหน่วงให้เห็นบ้าง
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่สเปคเขาแรงอยู่แล้วนะ
นิดหน่อย แต่ตัวนี้เขาแรงอยู่แล้วไงเขาเป็นซิปตัวท็อปใช่ครับ
เขาแปดแปดแปดนะ อ่าถึงแม้จะเป็นสี่จี
ตัวนี้พอไหว
ก็ตามที
ใช่ครับตัวนี้เอาไปอย่างผมลองเอาไปเล่น
นะฮะ
แอล แอล Wild Rift เนี่ย
ฮะ
ก็สามารถเล่นได้ครับคือด้วยความที่ไป run แบบกราฟิกแบบ ultra บนเกมที่บน emu อีกทีเนี่ย
โอ้
ทำได้คือมันเป็นเกมเดียวที่ผมโหลดได้ครับพี่หลาม
ทำไมล่ะครับเกมอื่นไม่มีเหรอครับ
คือเกมอื่นนะอ่ะผมพูดทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนครับก็คือในส่วนของว่าไอตัว
ครับ
GSpace เนี่ยเราสามารถเข้าไปโหลดแอปได้นะฮะแอปอื่นๆเพิ่มเติมที่เขาไม่ได้
ฮะ
recommend มาให้ซึ่งมันมีวิธีการก็คือเราเข้าไปในแอปที่เรายังไม่เคยโหลดอ่ะอย่างผมไม่เคยโหลด
อืม
YouTube Kids อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็กดเข้าไปใน
ครับ
YouTube Kids แล้วด้านขวาบนนะครับมันก็จะมีช่อง search
อ่าให้ค้นหาอยู่
อ่ะทีนี้ ใช่ครับผมผมก็ลองกดจิ้มเข้าไปแล้วผมก็พิมพ์เกมที่ผมอยากลองเล่น อาร์โอ
อ่า
วี ใช่ไหมฮะ
อ่าเกมหรือแอปที่เราต้องการ
ใช่เกมที่
มันจะวิ่งไปค้นใน Play Store มาให้เรา
ใช่ครับเหมือนใช้ Play Store เลย
โอ้
อ่า
คือไม่มี Play Store แต่มี Play Store ซ่อนอยู่ใน Search ของ GSpace
ใช่ครับไม่มีทางเข้าโดยตรงแต่ว่าเป็นการซับซ้อนซ่อนเงื่อนเข้าไปอีกนิดนึง
โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะฮะถือ
<laughs> ไปค้นมาให้แล้วนะฮะ
ถือเป็นวิธีที่สุดยอดมากๆนะฮะ
โอเค
ก็คราวนี้อยากได้อะไรก็ลงเลย
ก็ลงเลยครับ
ก็เล่นได้เลย
แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับพี่หลาม
ฮะ อ๋อ
อืม
มันอาจจะมีบางหาบางบางอันเล่นไม่ได้
อาจจะมีปัญหาด้วยความที่มันอาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์มากนักใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าอย่างเกมอื่นที่ผมลองไปโหลดแล้วกันนะครับอย่างเช่น
อืม ครับ
อาร์ โอ วี Call of Duty
ครับ ครับ
อ่ารวมไปถึงเกมอย่าง พับ จี อย่างเงี้ยครับมันล็อกอินได้นะ
ครับ อืม
Genshin Impact ด้วยอะล็อกอินด้วย Google ได้เลย
ครับ
แต่พอกดเข้าเกมล็อกอินปุ๊บเด้งปึ้งโดนดีดออกซะงั้นครับผม
หรือว่ามันเกิดจากการที่ Emulator เนี่ยมันจำลองเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเก่า
ครับผม
แล้วตัวเกมเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันใหม่ มันเลยมองว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่มันไม่
อืม
support กับ Android รุ่นนั้นแล้วหรืออะไร
อืมเป็นไปได้นะแต่ว่า
หรือหรือเวอร์ชันนั้นแล้วอะไรเงี้ย
คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกัน
เออ หรืออาจจะเป็นปัญหานี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ถ้าเป็นผมว่าถ้าถ้าเป็นแอปแบบเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นแอปขนาดใหญ่มากเนี่ยน่าจะได้ทุกตัวแหละ
ครับคิดว่าเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีมีตัวหนึ่งครับที่น่าจะต้องรู้นิดนึง
นะฮะโอเค อ่า
อย่างผมลอง พับ จี ครับผม
ครับ
ผมกดเข้า พับ จี ไปปุ๊บผมโดนแบนเลย
อุ้ย
มันแจ้งเหมือนกับว่าเราอะไปโกงมันเราไปเล่นบน อีมู ที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน
อ๋อเหมือนเราจำลองเครื่องมาเพื่อที่จะมาฟาร์มอะไรสักอย่าง
อ่าเหมือนเราจำลองเครื่องมา อะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้คือที่มันแจ้งเตือนผมมานะแต่ว่าไอ้หลักการมันโดนแบนแต่ผมยังดีนะไม่ได้ล็อกอิน
เออ โดนแบนเลยเหรอ
ไอ ดี หลักเขายังชั่ว
โอ้นี่มีมีของสำรองไว้ด้วยไหม
It's the one and only D O Double G.
แล้วเห็นบอกไลน์ไม่เด้งเตือนต้องใช้
ครับผม
ไลน์ Lite อะไรสักอย่าง
ถ้าเป็นเรื่องของ
ฮะ
ไลน์ เนี่ยครับคือต่อให้ไม่ต้องมาใช้
ครับ
GSpace นะครับ
ครับ
มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่หลาม
อ๋อ ฮะ
ใช่ก็มาใช้ ไลน์ ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่เด้งเตือน
ก็ไม่เด้งเตือนเหมือนกัน
ใช่ครับพี่
ฮะก็ถือว่าเป็นปกติไป
ใช่ <laughs> หรือว่าเป็นอาการประจำรุ่นแล้วกันนะฮะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปให้นะครับว่า GSpace เนี่ยทำให้คุณใช้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ย
ครับ
ได้อย่างสบายใจเลยครบถ้วนทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจะไม่รู้สึกขาดอะไรแล้ว ทีนี้ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีๆ ที่มีอยู่ใน Huawei P50 Pro อย่างเช่นเรื่องกล้องเรื่องการถ่ายภาพวิดีโอ
ครับผม
เรื่องการถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงามของเขากับสเปคระดับ Snapdragon แปดแปดแปด
ครับพี่
กับความแรงระดับนี้เนี่ยผมว่ามันไม่เป็นอุปสรรคละ
ไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ
นะก็ไปหาซื้อกันได้เลยตามสบาย คิดว่ามันปลดล็อกละตรงนี้
ใช่คืออาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ทั้งหมดแต่ใช้งานหลักๆได้แล้วอย่างผมเนี่ยใช้
อ่ะ อ่า
Gmail
ครับ
ใช้ Google Doc เนี่ยเขียนสคริปต์ตัวเนี้ยผมก็ใช้ตัวนี้นี่แหละเขียน
ผ่านตัวนี้เลย
ใช่ครับพี่
สบายลอยลำ
สบาย อันนี้ลองมาให้แล้ว confirm ครับผม
<laughs> นี่
นี่มาเริ่มกันที่เรื่องดีไซน์ครับผมสำหรับดีไซน์ของ Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวนี้เนี่ยอ่ะสีที่เราได้นะครับจะเป็นสีโกโก้โกครับพี่หลาม
นี่สีโกโก้โกเหรอครับเนี่ยแถวบ้านเรียกสีโครเมียมเลยนี่สีเงินชัด
ครับ ไม่จริงครับพี่หลาม
ทำไมฮะ
ผมขอค้านครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าข้างกล่องเขาเขียนว่าสีโกโก้โกครับ เป็นสีทองครับพี่
รู้รู้ว่าเขาตั้งสีชื่อสีมาแบบนั้นแต่คือในความรู้สึกเราเนี่ยมันไม่มีความเป็นทองเลยมันทองน้อยมากๆมันเป็นแบบมันเป็นสีเงินที่แบบออกเหลืองๆนิดเดียวอ่ะ
เหลือบๆนะพี่นะ
นิดเดียวเลย
อ่านิด แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ Dual-Matrix Camera ครับพี่หลาม
อืมเบ้ากล้องนี่สวยเพราะว่า
อ่า เบ้ากล้องฮะ
ตอนแรกเนี่ยผมตกใจคิดว่าอันนี้คือเลนส์นะไม่ใช่ <laughs> แต่รวมหลายๆกล้องอยู่ในเบ้าเดียวกัน
ใช่ มันจะมีการรวมหลายๆเลนส์อยู่ในเบ้าเดียวกันครับผม
โอ้ถ้าเลนส์กล้องมือถืออันเท่านี้จริงๆนะแล้วเซ็นเซอร์อันสักหนึ่งนิ้วเนี่ยโอ้โหถ่ายกันสนุกสนาน
โอ้โห ถ่ายกันสนุกสนานนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
เออ
ก็อันบนจะเป็นสามกล้อง
ฮะ
ด้านล่างจะเป็นกล้อง
ครับ
Periscope ครับผม
สวยดีดีไซน์นี้ชอบ
สวยดีดีไซน์นี้สวยดีครับผม
ครับผม
แล้วส่วนของการจับถือนะครับตัวนี้เนี่ย
ครับ
Huawei เขาทำเรื่องของดีไซน์ในความบางเบาของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆฮะ
ฮะ ใช่
หนาเพียง แปดจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมเท่านั้นครับผม
อืมก็ถือว่าบางเบาอยู่
ถือว่าบางเบาอยู่สำหรับความเป็นเรือธง
นะแล้วจอเป็นแบบขอบโค้งด้วยขอบเอชด้วย
การจับถืออะไรนี่คือเข้ามือมากๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเขาครับ
ใช่ครับผม อ่า
ตัวปุ่ม power ของเขาก็จะมีสีแดงส้ม ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Pseries นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับ เป็น Stereo Speaker ครับ พร้อมกับการกันน้ำกันฝุ่นที่
ครับผม
ไอ พี หกแปด ครับผม
อืม
สำหรับจอของ Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวนี้ครับผม มาพร้อมกับจอ OLED ขนาด หกจุดหก นิ้วครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยี True Color Display ด้วยครับพี่หลาม
ก็เป็นสิบบิตใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็น สิบ บิตด้วยครับใช
จอสิบบิตก็จะแสดงสีได้ถึง
่
หนึ่งพัน ล้านสีแล้วก็ให้ความสมจริงมากๆค่าสี
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ดี ซี ไอ พี สาม เป็นยังไงครับ
เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่
เป๊ะเต็มเต็มสูบ
เป๊ะเต็มสูบ ใช่ก็การแสดงสีสันของเขาเนี่ยคือจะสวยสดงดงามมากๆจริงๆ
ครับผม
เวลาเราดูเราดูซีรีส์ต่างๆ
อืม
เราเล่นเกมสวยมากๆ
ใช่
ตัวนี้ครับ Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับพี่หลาม
ครับผมแต่ไม่ dynamic นะ
ไม่ dynamic ครับ ตัวนี้จะเป็นปรับ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
ครับผม
ก็กด auto ได้ แล้วก็ตัวนี้จะรองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้จอ เป็นมาตรฐานปี สองพันยี่สิบสอง แล้วกันครับ ก็คือรวดเร็วอยู่
ต่อด้วยสเปคเครื่องนะครับ ชิปเซ็ตก็ Snapdragon แปดแปดแปด แต่เป็น สี่จีสั่งทำพิเศษจาก
สี่จี
Qualcomm นะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ สี่จี ในบ้านเราได้ตามปกติ
ใช่ครับพี่
นะครับ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้าจะใส่เมมเพิ่ม Huawei เนี่ยเขามีสล็อตเมมและเมมเป็นของเขาเอง
ใช่ Nano Memory ครับผม
Nano Memory นะครับอย่าใส่
อ่า
เอส ดี card เข้าไป <laughs> เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้
ไม่ได้เด้ อ ครับผม
แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยเท่าไหร่หกสิบมิลลิแอมป์นะครับ
หกสิบ มิลลิแอมป์ครับ
มาพร้อมกับชาร์จเร็ว
Huawei Super Charge หกสิบหก วัตต์ครับผม
หกสิบหก วัตต์ ซึ่งจุดเด่นของเขาคือมีระบบ wireless แบบ fast charge ที่มีกำลังไฟสูงถึง ห้าสิบ วัตต์ด้วยกัน
ใช่ครับ คือชาร์จ wireless ก็ถือว่าเร็วมากๆอยู่ดีครับพี่
นี่ถือว่าสเปคระดับเรือธงเลยแหละ
มาเริ่มกันที่สเปคกล้องของ Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวนี้กันก่อนเลยครับ
ครับผม
พูดถึงกล้องหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เป็นกล้องที่มีองศาภาพในการถ่ายภาพเนี่ยกว้างมาก
อืม อ๋อกล้องหน้าเป็นเลนส์วายนั่นเอง
ครับ เป็นเลนส์วายนั่นเองสามารถปรับได้สามระยะฮะก็คือแบบเป็นระยะปกติระยะ
อ่า โอ้
ศูนย์จุดแปด แล้วก็เป็นระยะ wide ก็คือแบบโอ้โหกรุ๊ปฟี่อะไรกันเงี้ยคือ
ศูนย์จุดห้า เลยเหรอ
ไม่ไม่แน่จะมาเขียนเป็นตัว W เฉยๆครับ
เหรอ ดับเบิลยู วาย เลยเหรอน่าจะประมาณ
อ่าเป็นเป็นกล้อง wide เฉยๆมี
ศูนย์จุดห้า เพราะว่ามันมี ศูนย์จุดแปด ด้วยไง
ศูนย์จุดแปดใช่ครับ
อ่าก็คือ wide หน่อยๆแล้วก็ wide แบบเต็มที่เลย
แล้วก็ wide แบบ wide เต็มที่เลย
เฮ้ยโอ้โหถือเป็นกล้องหน้าที่มี step ใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับแล้วก็กว้างมากๆเก็บ
นะฮะ
detail รายละเอียดอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีเลยครับพี่
ครับผม
กล้องหลังครับมาด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวครับไล่ไปทีละตัวเนาะ
ครับ ครับ
กล้องหลักครับความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลครับผม
อืม
อ่ากล้อง ultra wide ความละเอียดสิบสามล้านพิกเซล
อืม
กล้อง monochrome ตัวนี้ครับเป็นของ Leica ให้ความละเอียดมาที่สี่สิบล้านพิกเซลครับ
อู้เดี๋ยว
กล้องขาวดำครับพี่
เดี๋ยว ปกติมือถือทั่วไปเนี่ยเลนส์ monochrome หรือเลนส์ขาวดำที่เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอไว้ตัดคงตัดขอบทำ portrait เขาอย่างมากก็สองล้านพิกเซล
เต็มที่ก็ห้าล้านไม่เกิน
เอออันนี้ให้มาสี่สิบเลย
สี่สิบล้านครับผม
แล้วเป็นเลนส์ Leica ด้วย
เป็นเลนส์ Leica ครับผม
โอ้โหคือคือเน้นเรื่องการถ่ายขาวดำนะฮะแต่แต่พอเป็นเลนส์
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มมากๆครับ
Leica เนี่ยภาพขาวดำเนี่ยมันจะดูมีมิติเป็นพิเศษ
ใช่มันจะมีความมีมิติมากกว่าเลนส์แบบ black and white ทั่วไป
ในความดำก็ดำเข้มหรือจะดำอ่อนๆเป็นโทนซีดๆก็ทำได้แต่มิติของภาพเนี่ยมันจะดีมากเป็นพิเศษอ๋อแล้วเลนส์ตัวสุดท้าย
ครับผม เลนส์ตัวสุดท้ายเป็น Periscope สามจุดห้า
ค่ะ
เท่าครับเป็นเลนส์ Super Zoom
โอ้
อ่าให้ความละเอียดมาที่หกสิบสี่ล้านพิกเซลครับ
อืมก็ periscope คูณไม่เยอะนะเป็นสามจุดห้าเท่าสามจุดห้าเอ็กซ์
คูณไม่เยอะเป็นสามจุดห้า
แต่ว่าซูมดิจิทัลได้เยอะถึงเป็นร้อยเลย
ใช่ ได้ถึงร้อยเท่าครับพี่หลาม
โอ้โห
แล้วก็ไอตัว Periscope เนี่ยครับระยะหว่างผลของเขาเนี่ยสักสิบเท่าสิบห้าเท่ายี่สิบเท่าเนี่ยรายละเอียดของภาพเนี่ย
ยังดีอยู่
รายละเอียดภาพดีดีอยู่เลยครับแต่ว่าถ้ามันเกินไปสักสามสิบ
อ่า ไม่แตก
สี่สิบ ห้าสิบเท่าแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเริ่มแบบวุ้นๆและเอาแค่แบบเห็นรายละเอียดคร่าวๆพอ
ใช่จริงๆทุกวันนี้ผมว่าไม่ต้องคุยแล้วว่าแบบซูมได้ ร้อย เอ็กซ์ พอ ร้อย เอ็กซ์ แล้วมันใช้ไม่ค่อยได้ไม่ต้องซูมดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
นะเอาแบบว่าเอาที่ใช้งานได้อะ
สักสามสิบเท่านะ
เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยสิบ เอ็กซ์ ได้ก็ถือว่าสนุกแล้ว
ก็ถือว่าแจ่มแล้วเนาะพี่เนาะอืม
เออคือแบบเราไปอย่างสมมติปราสาทโอซาก้าอย่างเงี้ยผมซูมเข้าไปไอตัวสัญลักษณ์บนยอดปราสาทเงี้ยซูมไป
อ่า
สิบ เอ็กซ์ ได้เห็นแคบๆ
อ่า
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ถือว่าโอเคแล้วแล้วถ้ามัน
ซูม ร้อย เอ็กซ์ เราจะไปซูมตุ่มปูนซีเมนต์ของมันตรงนั้นพอไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกเนาะสิบเท่าก็เหลือๆแล้วนะครับ
ใช่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามีภาพตัวอย่างเราไปลองกล้องของตัว Huawei P50 Pro ตัวนี้ครับทั้งภาพนิ่งและวิดีโอและเลนส์ต่างๆนะครับ
ครับผม
ลองมาให้ดูแล้วครับไปดูภาพนี้กันครับ
ไปครับผม
ทั้งหมดนี้คือ Huawei P ห้าสิบ Pro Series นะครับ
ครับผม
ตอนแรก Huawei บอกว่าจะเปิดตัวกันวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยยังไม่มีราคา
ครับมีการเลื่อนนิดหน่อย ยังไม่มีราคาครับ
แล้วก็ทราบข่าวมาล่าสุดอัปเดตให้เลยว่าน่าจะเลื่อนเปิดตัวเป็นปลายเดือนมกราคม เดี๋ยวได้วันที่แน่นอนจะมาบอกมากล่าวกันใน Facebook Page หรือว่าในหน้าเว็บไซต์เป็นข่าวให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับมาบอกกันให้ทุกคนที่เคยชื่นชอบ
ในหน้าเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง
Huawei เคยใช้ Huawei แล้วรู้สึกสบายใจถูกใจมากๆ ในที่สุดเราก็มี solution ที่เราสามารถใช้
ใช่ครับ
Google Service ได้
ใช่ครับพี่
บน Huawei P ห้าสิบ Series นี้แล้ว
ครับ G Space ครับ
นะครับ
ไม่ได้ชี้นำหรืออะไรนะ แต่ว่า G Space ครับ
<laughs> ครับผม ลองดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ